สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้วันที่3กุมภาพันธ์2564นะครับก็ขออนุญาตมาอัปเดตข้อมูลครับในส่วนของเงินเยียวยาที่เรียกว่าเรารักกันครับโครงการที่จะช่วยเหลือนะครับคนที่มีประกันสังคมมาตรา33ครับคาดแจกเงินสูงสุด 4,500 บาทนะครับใครได้บ้างเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ นายกรัฐมนตรีเคาะแล้วโครงการเรารักกันครับเพื่อช่วยวิกฤตโควิด -19 ให้คนที่มีประกันสังคมมาตรา33 แจกเงินสูงสุด 4,500 บาทพร้อมให้ครม.พิจารณาครับผม 9 กุมภาพันธ์นี้ครับวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 64 ช่อง 3 รายงานว่านายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยหลังจากการประชุมเศรษฐกิจนะครับว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เคาะเรื่องเยียวยาโควิด -19 ให้กับผู้ที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา 33 และพลาดไม่ได้รับเงินเราชนะโดยจะใช้ชื่อโครงการว่าเรารักกันครับทั้งนี้คาดว่าโครงการเรารักกันครับจะมีผู้ที่ได้รับประโยชน์มากถึง 9 ล้านคนครับซึ่งผู้ที่มีประกันสังคม 11 ล้านคนครับโดยจะใช้งบประมาณ 40,000 ล้านบาทส่วนจำนวนเงินที่จะใช้นั้นคาดว่าอาจจะได้ประมาณ 3,500 บาทถึง 4,500 บาทครับซึ่งทุกคนจะได้รับเงินเยียวยาเท่ากันหมดครับไม่มีการเอาเรื่องเงินเดือนมาเป็นตัวกำหนดรวมไปถึงเงินในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเงินที่นายจ้างจ่ายสมทบให้กับผู้ประกันตนเนื่องจากบางคนมีเงินเดือนสูงค่าใช้จ่ายก็สูงตามครับทั้งนี้โครงการเรารักกันครับจะมีการนำเข้าครม.ครับผมวันอังคารหน้าก็คือวันที่ 9 กุมภาพันธ์เดี๋ยวยังไงมาติดตามข้อมูลกันอย่างต่อเนื่องนะครับเรามาดูเงื่อนไขของผู้ที่จะได้รับเงินครับโครงการเรารักกันนิดหนึ่งฮะ เป็นคนไทยสัญชาติไทยครับอยู่ในประกันสังคมมาตรา 33 มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทครับ จ่ายเงินเข้าทางไหนครับจะจ่ายเงินเหมือนกับเราชนะคือโอนเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองนะฮะ ถ้ามีเงินสำรองเลี้ยงชีพเกิน 500,000 บาทจะยังมีสิทธิ์ได้ไหมครับมีสิทธิ์ได้นะครับถ้าเป็นคนที่มีเงินเดือนสูงมาก จะยังมีสิทธิ์ได้ไหมนะครับมีสิทธิ์ได้ครับตราบใดที่เงินฝากรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับในส่วนของการที่จะมีการเคาะซึ่งก็แน่นอนไม่น่าพลาดโครงการเรารักกันนะสำหรับคนที่มีประกันสังคมมาตรา 33 ซึ่งวงเงินเนี่ยยังไม่ได้ระบุชัดซึ่งก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงประมาณ 3,500 บาทจนถึง 4,500 บาทอันนี้เดี๋ยวรอดูการสรุปอีกครั้งหนึ่งและแน่นอนครับ 11 ล้านคนซึ่งอยู่ในประกันสังคมมาตรา 33 เนี่ยจะมีสิทธิ์ผู้ที่ได้รับหรือเข้าเกณฑ์เบื้องต้นนะฮะ 9 ล้านคนนะครับโอ้ไม่น้อยนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ น่าจะถูกใจนะสำหรับคนที่มีมาตรา33ซึ่งก็อาจจะไม่ได้รับการช่วยเหลือหรือพลาดโอกาสในเงื่อนไขสำคัญที่อยู่ในโครงการเราชนะนั่นคือเงื่อนไขที่บอกไว้ชัดเจนว่าด้วยเรื่องของการที่ไม่ต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา33นะในเรื่องของโครงการเราชนะก็จัดไว้1เงื่อนไขซึ่งก็หลายคนก็รู้สึกนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเนื่องจากเราก็พลาดในเรื่องของการเยียวยาแต่ล่าสุดนี้แน่นอนครับว่าโครงการเรารักกันกลับมาช่วยเสริมเพิ่มเติมให้กับนะกลุ่มที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา33ซึ่งก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับขออนุญาตสรุปอีกสักครั้งหนึ่งในเรื่องของเงื่อนไขผู้ที่ได้รับเงินโครงการเรารักกันนะเป็นคนไทยครับสัญชาติไทยอยู่ในประกันตนมาตรา33มีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับความหมายคือสิ่งที่ ต้องตรวจสอบเบื้องต้นสำหรับคนที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา33น่าจะเป็นเงื่อนไขสำคัญคือว่าเฮ้ยท่านมีเงินรวมกันทุกบัญชีเนี่ยนะครับเกิน 500,000 บาทหรือไม่ ถ้าไม่เกินท่านก็เข้าข่ายที่จะมีสิทธิ์รับนะครับจ่ายเงินเข้าทางไหนครับแน่นอนฮะทางด้านของโครงการเรารักกันจะจ่ายเงินเหมือนกับโครงการเราชนะนั่นคือการโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังนะ นะครับเดี๋ยววิธีการกดรับสิทธิ์อะไรอย่างไงนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเป็นระยะระยะไปเนาะเดี๋ยวติดตามข้อมูลให้นะครับถ้ามีเงินสำรองเลี้ยงชีพเกิน 500,000 บาทจะมีสิทธิ์นะครับได้รับเงินโครงการเรารักกันหรือไม่นะครับต้องบอกว่ามีสิทธิ์นะซึ่งต้องบอกว่าเงินสำรองเลี้ยงชีพไม่ได้เอามาเกี่ยวและก็ไม่ได้มาเป็นเงื่อนไขด้วยแต่เป็นเงื่อนไขเดียวที่มีก็คือว่าเงินฝากที่อยู่ในบัญชีทุกๆบัญชีเลยเนี่ยนะครับห้ามเกิน 500,000 นั่นเองนะครับผมถ้าเป็นคนที่มีเงินเดือนสูงมากจะยังมีสิทธิ์ได้ไหมนะครับอันนี้ต้องบอกว่ามีสิทธิ์ได้ตราบใดที่มีเงินฝากรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทนะครับก็ขอบคุณข้อมูลจากโครงการเราชนะด้วยซึ่งก็เป็นโครงการล่าสุดนะครับที่จะมีการอนุมัติในวันอังคารหน้านี้ก็คือวันที่ 9 กุมภาพันธ์แล้วก็เดี๋ยวมาตามติดกันต่อวิธีการกดรับสิทธิ์เนาะได้ซึ่งของการเยียวยาโครงการเรารักกันเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา33นะครับเอาละก็น่าจะได้รับความชัดเจนเพิ่มขึ้นหลังจากที่มีข้อมูลนะครับแนวโน้มในเรื่องของการเยียวยาของกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา33นี้ครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ